โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมากับเกม อ่า เกม Talesrunner นะครับ โอ้ย แหลก โอ้ย สักครู่นะ โอเคครับ มาแล้ว โอเค นี่ก็เป็น ไอ ดี ของเพื่อนผมครับ ผมไปแลกมาฮะ แต่ ไอ ดี จริงผม อ่า แต่ดีจริงผมก็เป็นอันนี้นะฮะ เนี่ยนะ อันนี้ของผมนะฮะ แต่ว่าผมขี้เกียจและเบื่อนะฮะ ให้ไอ้พวก ไอ้พวกกากๆเล่นไปนะฮะ ก็จะอัพแล้ว เดี๋ยวพออัพแล้วผมก็จะเข้าจะไป อันนี้ก็เป็นชุดอารินบวกศูนย์นะ เพราะว่าผมไม่มีตังค์นะฮะ เออ ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ ใส่เทพไปก่อนแล้วกัน นี่ก็อันที่แท้จริงนะฮะ โอเค ใส่มา มาหรือเทพ เล่นเทพ เราเป็นคนเทพฮะ ถุยไม่ใช่นะฮะ นี่ก็จะเป็นสัตว์สองตัวนะฮะ ของขวัญก็มีแต่ยังไม่รับว่าเก็บไว้ก่อน นี่ก็อัพยศก็มาเปิดกล่องนี้ได้นะ แล้วก็จะได้ของมากมาย นี่เวลาอัพในฟาร์มก็มาใช้ได้เลยนะครับโอ้ และใจฉันทำยังไง ทุย ยังมีอารมณ์มาเล่นฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องสมบัติอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าพอเปิดปุ๊บมันก็จะได้ไอ้ที่ตุ่มที่ตู้ที่สวนสาธารณะนะฮะ อันนี้ก็ยาพิเศษเอาไว้แลก เอาไว้แลกการ์ดแพ็คเนี่ยนะฮะ นี่ผมก็มีแล้วแต่ว่าตังค์ไม่พอนะครับ เราจะเล่นด่านไหนก่อนดีฮะ เออ เรามาปั๊มกันดีกว่านะฮะ เอ้ย อันไหนดี แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า เป่ง เป่ง อันนี้ก็จะอัพแล้วนะฮะ อ้าว โอ้โห เสียเวลาไหมเนี่ย สัตว์ เหี้ยเตะน้ำพ่อมเหรอ โอเค เร็วๆดีว่ากด กด กด โอเคอันนี้เราก็จะมาเล่นกันแค่ด่านเดียวพอนะ เพราะ ใน YouTube ผมมัน อ่า มันอัดอัพเกินสิบห้านาทีไม่ได้นะ ถ้าเกิดเกินยังไงก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว อ่า ก็จะแบ่งเป็น part part เอานะ เกินก็ช่างแม่งอะ ไม่สนใจอะ โอเคเลยนะ แฟบรัวๆแฟบรัวๆแฟบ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  ฟิวฟิว โอ้ยสติด ไปเลยนะโอเคฮะ เราเราต้องผ่านช่องที่มีขนมปังแบบนี้นะเกิด ช่องแบบนี้เวลาเข้าไปก็จะ ย้อนมาอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคเราเข้าตรงนี้ไปนะ ไปเลยนะครับ ไปเลยเฮียอันสุดท้าย โอ้ยแหลก แหลกเบยอะกระตุก กระตุก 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 ตุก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  โอเคฮะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ยสัตว์ติดอะไรวะ เฮ้ยเร็วๆดิ เปลืองเวลาคลิปเขาไอ้สัตว์ พิมพ์ไปว่าอัดเกม อยู่ เร็วๆถือไว้สัตว์ กด สัตว์เอ้ยเหี้ยพ่อมึงดิ เออ เออ เกต เกตในน้ำครับ เยี่ยม เป็นไงล่ะครับ โอ้ เวลามันจะพอไหมเนี่ย สัตว์ เราจะลงหม้อหรือเราจะปั๊ม เอ้ย หรือเราจะ ผ่านนะ ผ่านดีกว่านะ ฝีมือกากก็ขอขอขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คอมกาก เก่งจังนะมึงอะไอสัตว์ เอ้ย เอ้ย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย ถ้าเกิดพี่จีดูคลิปนี้อยู่ก็อยากให้พี่จีมาอัดนะฮะ พี่จีนะฮะ เพราะว่าอยากเห็นพี่จีรีวิวมากเลยนะฮะ เร็วดิ เร็ว ไปกันต่อเลย ก่อนอื่นเราต้องเก็บเกรดก่อน โอ้เย่ไปเลยอ่ะพวก ก็เป็นเวลากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าก็แม่ไปก็อัดเลยนะฮะ ทนไม่ไหวแล้วนะ โย่ เขี่ยมาเลยมาเลยมาเลย เฮียไม่แย่งกูทำไมอ่ะ ขอดาวหน่อยดิ ดาวอะดาวดาวดาวอะดาวของดีอ่ะ เร็วช่วยหน่อย เอาไปกิน เอาไปแดก แล้วก็ต้องมายืนตรงนี้นะ เพราะว่าเราเป็นคนเทพมาเรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเห็นไหมฮะ เอาไปเลย จัดไป ไอสัตว์แย่งอีกแล้ว เอื้อตุยคนแก่ เหี้ย แล้วก็พิมพ์ว่า ยิบไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็เป็นตัวสวอนนะ ขี้เกียจซื้อตัวฮะ เพราะเอิญว่าเงินไม่มีนะครับ แล้วก็มันอยู่ตรงนี้นะ จำไว้นะฮะ จำไว้เวลาเล่นด่านนี้นะ จัดไป เรื่องของมึงตายเรื่องของมึงไอ้สัส โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย เอ้ย ตาย โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ลง ลงให้หมด ลงให้หมด โอ้ เสียเวลาอะไรอ่ะ เออ ดีมาก เอาแม่กูสิครับ เหลือหนึ่งคนนะเนี่ย ลง เสียเวลาคลิปไหมเนี่ย เออ ดีมาก โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บายเจ้